สวัสดีครับ ผมเต้ณัฐนันท์มาเปี่ยมนะครับ วันนี้ขอเป็นตัวแทนของกลุ่มหัวหิน 65 ฟิล์มนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในงานพิธีบวงสรวงของภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะนะซึ่งพิธีในงานเนี่ยก็จะทำพิธีของทางมุสลิมขึ้นมาที่เรียกชื่อว่าดูอานั่นเองครับ ผลงานการกำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้โดยคุณเกรียงไกรมนวิจิตรจากภาพยนตร์เรื่องรักนะซุปซุปและภาพยนตร์เรื่องของแขกที่ผ่านมานั่นเองครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่ที่มาร่วมงานในพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นทั้งตั้งแต่เริ่มเปิดพิธีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความต่างของวัฒนธรรมที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาไปอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบต่างจากที่พวกเราบวงสรวงกันมากเลย อันนี้ก็คือพิธีบวงสรวงเขาแหละ
อ๋ออันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่ตาต้าด้วยที่
เป็นครั้งแรกครับ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทีมงานผู้กำกับอย่างเงี้ยเป็นกันเองมาก
อ๋อแล้วพี่ตาต้ารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับหนังเรื่องนี้อย่างคุณเกรียงไกรมนวิจิตรครับพี่
ดีใจครับ ตอนแรกอะเราดูงานพี่เขาทั้งสองเรื่องเลย
ครับ
เรารู้สึกว่าเขามีความสามารถ
ครับ
มุมกล้องทางภาพต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่มีความรู้ที่จะทำอะไรแบบนี้ได้ อยากลองเปลี่ยนดูแนวอื่นเขาบ้าง แล้วก็มาได้เล่นเป็นแนวเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเราอะถนัด
บทบาทเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เรารู้สึกเป็นยังไงพี่มีอะไรท้าทายบ้างไหมพี่
คือไม่มีครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมเก่งมาก
ว้าว
ไม่มีอะไร
ไม่ค่อยจะอวย
ไม่ค่อยจะชมตัวเอง
ก็ตัวเอง
แต่ผมรู้สึกว่าผมทำได้แล้วจะน่าจะทำได้ออกมาได้ดี
โอ้
ครับ
อย่างที่เราตั้งใจไว้
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ยาก
การกลับมาครั้งนี้
อือฮึ
รู้สึกดีใจเหมือนครั้งแรกไหมครับพี่ครั้งแรกที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับของแขก
ครั้งแรกจะเป็นในความรู้สึกเราได้ก้าวมาอีกก้าวหนึ่งแล้ว แต่ใช่แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยกูเป็นตัวหลักเลยเว้ย
โอ้ย
คือ
พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกดีใจเป็นพิเศษกว่าครั้งแรกนิดนึงครับ
อ๋อครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับคุณเกรียงไกรมนวิจิตรอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งที่แล้วก็ได้ร่วมงานกันด้วย แต่ครั้งนี้ก็คุณเกรียงไกรมอบหน้าที่ให้เป็นพิเศษเลยใน character นี้
ครับขอบคุณพี่เกียงผู้กำกับ
ครับ
ของเราครับที่เห็นโอกาสของชาลีเพราะว่าชาลีได้แสดงหนังพี่แก
ครับ
3เรื่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักนะซุปซุป
โอ้ นะ ซุป
ของแขกแล้วก็เรื่องนี้ผู้บ่าวนิกะ
แขก ผู้บอนิกะ
ใช่ใช่แกเห็นคงเห็นพัฒนาของชาลีแล้วมั้ง
อา
ก็เลย มาคราวนี้เป็นตัวหลักเลย
เราก็พร้อมรับโอกาสเลย
เอา รับเลย
<chuckles>
ไม่ปฏิเสธเลย พี่เก่งโทรมาฮัลโหล
เออ <chuckles>
ว่างไหมคิวเดือนนี้ว่างไหมว่างจ้าว่างจ้าใช่
ครับ โอเค <chuckles> วางตลอดพร้อมคอสายตลอด <chuckles>
ใช่ ครับผมทุกคนครับอย่าลืมนะครับไปดูผู้บ่าวนิกะห์ด้วยนะครับรับรองเลยว่าเรื่องนี้มีทั้งวัฒนธรรม
อา
ทั้งอีสาน
ครับผม
ภาคใต้และ มีมุมมองความรักของต่างศาสนิกไม่ว่าจะเป็น
อา
อีสานกับใต้
มุสลิม
ใต้ แล้วก็ที่สำคัญคนอีสานที่ในเรื่องอ่ะเป็น
ครับ
ศาสนาอื่นด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็นางเอกก็เป็นอิสลามด้วย
ครับผม
คือเนื้อเรื่องต้องเจออุปสรรคอะไรมากมายน่าติดตาม
อา โอเคครับ
มีทั้งรับรองเลยว่าทั้งตลกและสนุก
อา
รับรอง 100%
ก็ ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะรอติดตามรับชมกันได้เลยฮะว่าเคมีของเรื่องนี้จะเป็นยังไงฮะรอติดตามได้เลยครับวันนี้ก็รบกวนเวลาพี่ชาลีเพียงเท่านี้นะฮะขอบพระคุณมากครับพี่
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ